รู้ไหมครับว่าค่าไฟกำลังจะขึ้นจาก สามจุดเก้าเก้า บาทไปเป็น สี่จุดหกแปด บาทในต้นปีหน้า ถ้าคุณจ่ายค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนในเดือนธันวาคม เดือนมกราค่าไฟของคุณจะขึ้นไปเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เหตุผลหลักๆที่ทำให้ค่าไฟแพงก็คือ การนำของแพงไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชน แล้วเอาของถูกไปให้เอกชนใช้ เหตุผลถัดมาก็คือการที่เราต้องจ่ายเงินให้กับโรงไฟฟ้าฟรีๆผ่านค่าความพร้อมจ่าย โรงไฟฟ้านั้นถูกสร้างมาแล้วไม่ได้เดินเครื่องเลย เอาเงินไปให้ฟรีๆครับตลอด ยี่สิบห้า ปี พรรคก้าวไกลเลยเสนอ สาม วิธีแก้ไขปัญหานี้ครับ หนึ่งก็คือการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ เอาราคาของแพงและของถูกมาถัวเฉลี่ยกัน จัดสรรก๊าซธรรมชาติที่ถูกลงไปให้กับประชาชน แล้วก็ให้ภาคเอกชนในอัตราส่วนเท่าๆกัน ข้อที่สองครับ แก้ไขสัญญาลดค่าความพร้อมจ่าย หยุดการจ่ายเงินฟรีๆให้กับโรงไฟฟ้าเอกชนที่ถูกสร้างมาแล้วไม่ได้เดินเครื่อง ข้อที่สามครับ หยุดการเพิ่มจำนวนโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็น ไม่ต้องเซ็นสัญญาโรงไฟฟ้าใหม่แล้วครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่ เรามีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นแล้วครับ เอาแค่นี้แล้วครับ ปิดไฟได้แล้วครับน้อง ค่าไฟจะขึ้นแล้วครับ ขอบคุณครับ